สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิ๋งนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาดูข้อสอบของ TOEIC พาร์ทที่ 5 นะคะ เรื่องนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องคำเชื่อมนั่นเองค่ะ ดู choice แต่ละข้อนะ ข้อ A ค่ะ although แปลว่าแม้ว่านะคะ ตามด้วยประโยคนะคะ ข้อ B otherwise นะคะ แปลว่า หรือมิฉะนั้นนะคะ มันก็คล้ายๆกับคำว่า or ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อ C นะคะ despite แปลว่าแม้ว่าค่ะ เหมือน although นี่แหละ เพียงแต่ว่า despite จะตามด้วยกลุ่มคำนามนะคะ ส่วน instead นะคะ แปลว่าแทนที่ค่ะ ในโจทย์เขาบอกว่าเขามักจะ quiet around the office ก็คือเขามักจะเป็นคนเงียบๆนะคะ มิสเตอร์คนนี้เนี่ยเขายังมีชื่อเสียงนะคะ เกี่ยวกับการพูดเก่งของเขา การพูดแบบฉลาด พูดอย่างมีไหวพริบนะคะ แล้วก็การ speech นะคะ การกล่าวแบบว่าสุนทรพจน์หรือการกล่าวในที่ public ในที่สาธารณะได้ด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยข้างบนนะคะ ประโยคเขาบอกว่า quiet นะคะ ค่อนข้างเงียบ แต่ข้างล่างเขาบอกว่า เอ้ย พูดเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นข้อนี้เป็นประโยคที่ขัดแย้งกันใช้ although ค่ะ แล้วคำว่า although นะจำไว้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยมักจะเป็นเทคนิคที่พี่ชอบใช้นะ although ขึ้นต้นด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ มักจะใช้กับประโยคที่ขัดแย้งและชอบอยู่ต้นประโยคค่ะ คืออยู่กลางประโยคก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มักจะอยู่ต้นประโยคนะคะ ข้อนี้ออกบ่อยมากๆ แล้วก็ใช้เทคนิคตอบได้ไวด้วยค่ะ แล้วก็แม่นยำด้วย สำเร็จสำเร็จทุกๆคนนะคะ